ลอนเอาแบบไม่หยิกมากเนาะ เวลาเสยมันจะเข้าล็อก ดูกันว่าหลังจากเป่าแล้วจะเป็นแบบไหนก็จะประมาณนี้
แม่กำปองนี่อำเภออะไรอ่ะ
ยิ้มให้กล้องหน่อย ครับผมขอบคุณครับข้างๆไม่ต้องขาวมากเนาะ
อ่ะ
ได้แล้วเอื้อเจอร้านพี่ทางไหนครับ
เอ่อก็ search ใน Google เลยครับแบบว่าร้านตัดผมใกล้ฉัน <laughs> แล้วก็
อืมร้านตัดผมใกล้ฉัน
ก็เลือกเลือกเอา
อืมแล้วได้พิมพ์คำว่าร้านดัดผมด้วยไหมหรือว่าพิมพ์แค่ร้านตัดผม
อ๋อ อ่าพิมพ์พิมพ์ด้วยครับว่าร้านดัด
อืม
ร้านดัด
อืมมันขึ้นหลายร้านอยู่เนาะไม่เลือกร้านพี่อ่ะ
อืมก็เห็นมีคนเห็นเห็นมีรูปดีเห็นมีรูปลูกค้าเยอะครับก็เลยเอ่อ
อ๋อ
มันเห็นภาพมากบางร้านมันไม่มีรูปพนักงาน
อืมโดนหลอกก็เปล่า
อ่ะลองลองมามันก็ต้องอ่ะเอ่อครึ่งครึ่งอ่ะ <laughs> โอเคครับก็
เออ นี่ต้องมัดจำด้วยนะ
ใช่
ไม่กลัวเหรอ
ก็
<laughs>
ก็เข้าใจครับเพราะเห็นแบบว่าเหมือนเป็นลูกค้าใหม่ด้วย
จริงประเด็นคือพี่โดนเทคิวแล้วลูกค้าใหม่นี่แหละเทลูกค้าเก่าไม่เคยไม่เคยมีแบบนี้ <laughs> เออแล้วมันและอีกอย่างหนึ่งคือการทำแบบดัดวอลลุ่มเนาะมันสองชั่วโมงไง
ใช่
มันไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียวก็เลยต้องมีมัดจำอืม
ก็จริงๆครั้งก่อนที่ดัดก็เขาก็จะเป็นอย่างนี้ยครับมีจองมีจองคิวก่อนเพราะว่าก็เข้าใจร้านเหมือนกัน
อืม ครับ
มีมัดจำเหมือนกันก็ก็เลยไม่ไม่ไม่ติดอะไร
อืมแล้วได้เข้าไปดูงานดัดร้านพี่ปะ
อ่ามีเห็นอยู่ครับ
อืม ข้างๆเดี๋ยวพี่ทำดาว perm ให้นะ
อ๋อทำ
ดาวดาว perm แบตเตอเลี่ยน
อ๋อ
<laughs> ได้เหมือนกันมันจะทำให้ไม่กลางไงอืม
นึกว่าดาวเฟืองของจริง
ไม่ไม่
งงตกใจ
<laughs> สายตาสั้นเยอะไหมอะครับ
อ่า ไม่ไม่ไม่เยอะครับแต่ว่าเวลาขับรถมัน
อืม
มันมองไม่ค่อยเห็นก็เลยต้องใส่
อืม
ผมคิวสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอีกมีถึงสองทุ่มนู่น
อืม
เราสี่เสร็จประมาณหกโมงพี่ก็มีคิวหกโมงหนึ่งทุ่ม แล้วเอื้อมาตาม Google Map ปะร้านพี่
ใช่
อืมตรงอยู่เนาะ
มาต้อง
โอเค
มาไม่ยากครับมา ปักหมุดมาผมมาตลาดกลางบ่อยอยู่แล้ว
อ๋อเรามากินข้าวที่นี่
ใช่
อ่า
มาตลาดกลางบ่อยก็มันก็ละแวกนี้พอดี
อืม
จำจำซอยได้ดี
อ่า เป็นลูกคนสุดท้องไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เป็นน้องชายครับมีพี่สาว
อืม เอามาไว้ข้างหน้า เดี๋ยวเรา point cutting เก็บนิดนึงนะครับ มันจะเนี่ย ลอนจะประมาณนี้โอเคไหม อืมแล้วเดี๋ยวพอสระไปสักพักหนึ่งมันจะคลายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม อย่างนี้โคนไม่พองพี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพื่อ <laughs> นะ นี่เราก็ปาดมาประมาณนี้อันนี้เราก็เนี่ยเห็นไหมลองดูซ้ายขวาอ่าเห็นไหม แล้วจะเห็นยังไงพี่บิดคอซะ
มอง
<laughs> มึงให้กูดูแต่ว่ามึงบิด <laughs> เออเห็นไหม เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เวลาเสยเวลาเป่า เป่าก็ สะสะแล้วก็ เช็ดให้หมาดแล้วก้มแล้วก็ไดเป่าเป่าเป่าก้มหัวแล้วก็เป่าเป่าเป่าพอเป่าเสร็จเอาลมเย็นย้อนเสยขึ้นมาย้อนย้อนย้อน <coughs> ลมเย็นย้อนเสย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 ขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บ section มันจะเจ็ดสิบสามสิบตรงนี้อันนี้เราก็จับตรงนี้ยก แล้วก็ใช้มืออย่างนี้แค่นี้ เออ เนี่ยมือสาม นี่เรา เนี่ย section มันก็จะมาอันนี้มันก็จะมา อืม ดูเป็นธรรมชาติ อันนี้กลับไปสระได้เลย ปกติไม่ต้องเว้นวันสองวันก็คือใช้ชีวิตปกติ ไปถึงก็สระได้เลย อืมเนี่ยพอเรา เป่าเสร็จเอาเอามือเนี้ยเสย ลองเอามือเสยดู จะได้ทำเป็นเพราะว่าแต่ละร้านไม่เหมือนเสยอย่างนี้เวลาเสยเอามือเนี่ยเอานิ้วใส่เข้าไปแล้วดันโคนแล้วก็ยกเออใช่ อย่าไปเสยอย่างนี้เอาดันเอออย่างนั้นแหละอ่า เห็นไหมโคนมันก็จะพอง แล้วพอเวลาเราเสร็จตรงนี้เราก็มาจัดนิดนึงเออ เขาก็จะอยู่ทรงเวลา ไปไหนยังไงเสร็จเราก็มาเสยคอยเสยเอา มันก็จะเนี่ยประมาณนี้เลยเห็นไหม โอป้าอืมโอป้า <laughs> อืม ตอนมาคือผมมันชี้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 เดี๋ยวพี่ให้ดูข้างหลัง เนี่ยเดี๋ยวไม่จะลืมอีก <laughs> เออเนี่ยข้างหลัง อ่า เห็นไหม ทำเป็นป่ะมือเอาเอามืออย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็หยุม อ่า ปุ๊บอ่าเขาก็จะอยู่อย่างนี้ถูกอย่างนั้นแหละเอานิ้วสอดเข้าไปเอานิ้วสอดเข้าไปใน โคนผมแล้วก็ปุ๊บแล้วยิ่งถ้าเราใช้ลม ลม ด้วยยิ่งดี เนี่ยอย่างเงี้ยอ่าปุ๊บ ลองลองเอามือออกมามือออกมา ออกมาทางนี้อืม มันมีสองเอาระดับหนึ่งอ่าโอเค เอาเอาอันนี้ขึ้นมาอ่าจับไว้แล้วอันนี้จ่อ อ๋อมันติดนี้เออ <laughs> อ่าโอเค น้องต้องจ่อจ่อแบบนี้เออ ลมเย็นไม่ใช่ลมร้อน เนี่ย จับอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเนี้ยมาจ่ออย่างนี้ <laughs> เออ พอปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จแล้วเราก็นี่อ่า เห็นไหมมันก็จะอยู่ทรง แล้วทีนี้พอเราเสร็จเราก็เอามือมาจัดทรงตรงเนี้ยตรงไหนมันยุบมันพองเราก็เอามือหยุม อ่า ถ้ามีเซรั่มก็ใส่ตบอีกทีนึงก็ได้ อืม ได้ไหมโอเคไหม เห็นข้างหลังหรือยัง ยังไม่ได้ดู เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ดูดูข้างหลังนี่ข้างหลัง
อืม
เห็นไหมก็จะทุยรับอันนี้ก็จะเป็นวอลลุ่ม มันก็จะเป็นพองๆผมนิ่มผมไม่ไม่เนี่ย
ป่านนี้
แต่เวลาสระเอ่อลงครีมนวดบ้างนะแต่ว่าไม่ต้องลงทุกครั้งนะเอื้อย เอื้อไม่ใช่เอื้อย อาทิตย์หนึ่งก็ลงสักสามครั้งอย่างเงี้ยใหม่ๆอ่ะเนี่ย
ปกติผมจะสระสองวันครั้งนะมันบ่อยไป
ไม่ไม่ไม่บ่อยหมายถึงว่าครีมนวด
ไม่ไม่ถือว่าบ่อย ครีมนวดก็
พี่พูดถึงว่าครีมนวดว่าสมมุติอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันอ่ะ สระสระสองแล้วก็ใส่ครีมนวดหนึ่ง สองสองสองพอครั้งที่สามก็คือใส่ครีมนวดเออ
ปกติผมก็ทุกครั้งที่สระก็ใช้ครีมนวดเลย
คือถ้าผมเราไม่ได้ทำเคมีอ่ะไม่ต้องใส่ครีมนวดแต่เนี้ยเราเราดัดเพิ่งดัดมาใส่ครีมนวดดีกว่าอืมแล้วก็ล้างออกให้หมด
ไปเที่ยวไหมเนี่ย ยังใช่ไหม ไปสิบสามสาม สามมกรา
โอเค
วันนี้ก็ควรจะสระไหมครับหรือว่ายังไง
ถึงยี่สิบ
แล้วแต่เราเลยเออแต่พี่เพิ่งทรีทเมนต์ไปถ้าอยากสระก็สระได้เพราะมันไม่มีผล
ไปเลย ฮะ อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆเองเชียงใหม่เชียงใหม่อ๋อ
มันก็ได้ได้หมดเลย
พี่หยุดไป
ถ้าเราออกกำลังกายหรือยังไงก็
ตอนสองสองสามคืนอ๋อ
มีเหงื่อออกก็สระได้
มีเพื่อนมาจาก จากระนอง สมาเด
เดี๋ยวพี่เป่าเสร็จผมอีกที
สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวพี่พี่ดูคิวช่างไว้แป๊บนึงนะ ครับเพราะว่าพี่ ช่างแว่นหน้าว่างอยู่
เวลาเวลาทำอย่างเงี้ยปุ๊บอย่าอย่าเสยขึ้นเอาเอาประมาณเนี้ยเพราะถ้าเสยขึ้นอ่ะมันจะฟูเห็นนะมันจะฟูขึ้น เราก็ จอ
ตอนนี้ถ้าว่างมาได้เลยเพราะว่ามันขึ้นนะครับ
ลมเย็นหรือลมร้อน ลมเย็น
เราเป่าลมร้อนก่อน
ได้ไปเหนือลงไม่ไม่ไม่
ทีแรกคือเป่าลมร้อนที่ ที่ที่เวลาเราก้มเสร็จจะเป่าลมร้อนลงไปพอมันเริ่มหมาด แล้วเราก็มาปรับเป็นลมเย็นอืม ลมเย็นจะเป็นตัวล็อกลมร้อนก็จะเป็นตัวทำให้ผมแห้ง พอมันเริ่มแห้งเริ่มหมาดเสร็จเอาลมเย็นมาล็อกล็อกให้มันอยู่แบบเนี้ยเห็นนะมันก็จะอยู่อยู่เป็นริ้วเป็นริ้วตามที่เราดัดเลย
เชียงใหม่แล้วขึ้นมารับที่เชียง
ถ้ามันไม่โอเคเราก็ใช้หวีห่างๆก็ได้
แต่หน้านี้
หวีซี่ห่างๆนี้เราก็หวีเนี่ย
ในเมืองน่าจะร้อนเหมือนระยองนี่แหละ
แม่เอื้อ
ไม่ต่างเลยไม่ต่างเลย
เนี่ยเอื้อดูมันก็จะเข้า
ไปวันไหนนะ สิบเอ็ดอ่ะ
โอเค
หกกี่วัน
จากสิบห้า
พี่ให้ดูข้างหลังอีกทีนึงนะ
ห้าวันนะครับ
อืม จะประมาณนี้
ลงทุนล้างร้อนเลย
อ่า ขึ้นดอยโปรแกรมไปอยู่บนดอยใช่ไหม
ได้
เอาแว่นไหมเดี๋ยวพี่หยิบให้
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
<laughs> ได้ได้เห็นอยู่นะ
พาลูกชายไปนี่ก่อน
เออ
ครั้งแรก
โอเค สวยเลยโอเค เนี่ยมันก็จะเข้าตามร่องนิ้วเป็นผมหยักศกเลย อืมอ่าโอเคอันนี้ก็จะประมาณนี้
แม่กำปองนี่อำเภออะไรอ่ะ
ยิ้มให้กล้องหน่อย ครับผมขอบคุณครับ
มันไม่ค่อยไอ้นี่แล้วไงค่อยฮิตแล้ว